สบายดีสบายดีสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็ขึ้นมาบนภูเขา Hatcher Pass มา ถ่ายรูปถ่ายภูเขา ให้เพื่อนๆเห็นกันแบบ จะๆเลยเนาะตอนนี้ก็รู้สึกว่าวันนี้วันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวแล้วก็เด็กน้อยที่ในเมืองอะไรเขาก็มา เล่นมาเรินกันเยอะตรงนี้นะ เข้ามา เริ่มแบบว่าสตาร์ทแบบว่า สกีกันเล่นๆขำๆแต่ยังขึ้นแบบว่าขึ้นข้างบนสุดๆยังไม่เห็นเขาขึ้นไปเยอะเท่าไหร่ข้างบนสุดๆนะปกติมันจะมี คนเยอะกว่านี้ถ้าแบบ มัน หิมะ snow อะไรมันจะหนากว่านี้นะ แต่ตอนนี้มันแค่เริ่มต้น season เนาะเดี๋ยวถ้า winter มาถึงจริงๆนะโอ้โห จุดนี้นะคือเป็นจุดรวมแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งเขาจะเรียกอะไรนะ Alaska อะไรนี่แหละ มันจะมีอีกจุดนั้นคือ เขาจะไปรวมตัวกันเพราะมันเป็น จุด สโนว์บอร์ดได้สกีได้จะมีสองสามที่ ไอหมาก็น่ารักเจ้าของก็สกีลงมา เขาเล่น ทำไมมันลื่นไหลจังเลยเขาเล่นแบบ ไม่ล้มไม่อะไรเลยขาดีดี ข้อเข่าดี แต่ละคน ไง <laughs> เห็นไหม วัยรุ่นเขากำลัง สนุกทั้งวัยรุ่นทั้งผู้ใหญ่เลยนะเขาก็สนุกสนานกัน สวยๆหมาเขาก็ enjoy เขาก็สนุก หมาเขาก็วิ่งเล่นถ้ามาแบบนี้ก็ยิ่งแบบสนุกสนาน โอ้ เห็นแล้วก็มีความสุข มันก็เล่นกัน
No, Corbin, we're stopping by the house first.
หลายคนก็ enjoy
No, I forgot my swimsuit and my towel.
นอน
That's all. That's not all my stuff.
โอ้อยู่ข้างบนก็มีโน่น เสียดายกล้องเราซูมขึ้นไปเยอะไม่ได้โน่น
Get a run.
มีกลุ่มหนึ่งเขาสกีอยู่โน่น
Here's a score all about the best.
เห็นไหมเห็นไหม
Oh yeah. I just head shake. I didn't try a side
สวยนะสวยนะ
There you go.
If I did a flat, I'd probably land on
Here, maybe move your stuff out of the
Yeah.
Okay, I'll do another part.
<laughs>
That was better.
เออ ดูแปลกตาสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดี